ด่วนล่าสุดแอปพลิเคชันเป๋าตังอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ใครยังไม่ได้อัปเดตมาดูด่วนนะคะ ส่วนใครที่อัปเดตไม่ได้คลิปนี้มีคำตอบนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็พบกับเกดในช่วงบ่ายๆของวันนี้นะคะ วันที่ 19 มิถุนายนนะคะ วันนี้เนี่ยแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็ได้อัปเดตนะคะ เป็นเวอร์ชัน 11.3.0 แล้วนะคะ ใครยังไม่ได้อัปเดตนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดเข้าไปอัปเดตกันได้แล้วนะคะ วิธีการอัปเดตก็ไม่ยากนะคะ ใครที่ใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะคะ ให้เข้าไปที่ Play Store แล้วพิมพ์คำว่าเป๋าตังนะคะ เมื่อเจอแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ จะมีปุ่มสี่เหลี่ยมสีเขียวๆนะคะ ขึ้นมาอัปเดต กดอัปเดตไปเลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่อัปเดตไม่ได้นะคะ คลิปนี้มีวิธีแก้มาบอกนะคะ ก็เป็นคำตอบจากธนาคารกรุงไทยเองนะคะ ว่าทำไมอัปเดตไม่ได้นะคะ ก่อนไปฟังใครที่มาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆทุกวันเลยนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นข้อมูลจาก Facebook Fanpage กรุงไทยแคร์นะคะสำหรับคนที่อัปเดตแอปเป๋าตังให้เป็นเวอร์ชัน 11.3.0 ไม่ได้นะคะ เป็นเพราะอะไร เรามาดูคำตอบกันนะคะ ว่าทางกรุงไทยเขาให้คำตอบว่าอย่างไรนะคะ มีแฟนเพจนะคะ เข้าไปสอบถามเกี่ยวกับปัญหานี้นะคะ iOS อัปเดตเป็น 11.3.0 ไม่ได้นะคะ กรุงไทยก็มาตอบไว้ว่าการอัปเดตเวอร์ชันนี้นะคะ เป็นการอัปเดตเวอร์ชันของ Android ก็คือโทรศัพท์ทุกรุ่นเลยนะคะ ทุกยี่ห้อทั่วๆไปนะคะ ที่ไม่ใช่ iPhone เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 11.3.0 นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนที่มีโทรศัพท์อยู่นะคะ จะอัปเดตเนี่ยเข้าไปที่ Play Store หรือ App Store นะคะ ให้ดูเวอร์ชันล่าสุด เพราะว่าโทรศัพท์แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะคะ บางรุ่นที่ใช้ Android เวอร์ชันต่ำกว่า 5 เนี่ย หรือ iOS เวอร์ชันต่ำกว่า 9 นะคะ จะเข้าใช้แอปเป๋าตังไม่ได้นะคะ ยังไงก็ให้อัปเดตก่อนนะคะ ทั้งระบบปฏิบัติการแล้วก็แอปเป๋าตังเลยนะ ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันก่อนนะคะ ใครที่เข้าไปในแอปนะคะ แล้วก็มีติดปัญหานะคะ อย่าลืมไปเช็คดูนะคะ ว่าเราอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วหรือยังนะคะ รวมถึงระบบปฏิบัติการในมือถือด้วยนะคะ ว่าเป็น Android หรือเป็น iOS เวอร์ชันล่าสุดแล้วหรือยังนะคะตอนนี้นะคะ ใครที่อัปเดตแล้วแอปเป๋าตังเป็นเวอร์ชัน 11.3.0 แล้วนะคะ ก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ นั่นก็คือเมนูสำหรับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะคะ ที่กำลังจะเปิดให้ลงทะเบียนวันจันทร์นี้แล้วนะคะ วันที่ 21 มิถุนายนนะคะ โครงการนี้ก็ให้เป็นคูปองอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-voucher นะคะ จำนวน 7,000 บาทนะคะ เหมาะกับคนที่มีกำลังซื้อนะคะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถลงทะเบียนกันได้นะคะ แล้วก็คนละครึ่งนะคะที่เป็นคนเก่านะคะ มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะคะ บางกลุ่มต้องยืนยันตัวตนใหม่ด้วยนะคะ ในแอปเป๋าตังบางคนก็ไม่ต้องแล้วนะคะ สำหรับคนที่ต้องยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนั้นก็คือกลุ่มที่ ได้ลบแอปเป๋าตังทิ้งนะคะ แล้วก็ไม่ได้ผูกกับ G Wallet ยกเลิกการผูก G Wallet ออกไปด้วยนะคะ ต้องยืนยันตัวตนใหม่นะคะ เมื่อเปิดแอปขึ้นมาแล้วเขาให้ยืนยันตัวตนก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ แอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะจะถูกปรับปรุงไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ ถ้าช่วงไหนเข้าไม่ได้นะคะก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เขากำลังแก้ไขระบบกันอยู่นะคะ ฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆญาติๆได้ฟังด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ พบกันที่ไลฟ์สดใน YouTube นี้พรุ่งนี้เวลาบ่าย 2แวะมาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ